โอเคครับ เราจะมากันแบบเรียวๆนะฮะ เดี๋ยวขอเช็คเสียงก่อน โอเค
One two
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ วันนี้เรามาจะพบกับแขกรับ <laughs> แขกรับเชิญพิเศษไหม มันเป็นทางการไหม
<laughs> ไม่ไม่ทางการครับ
ทำไมถึงไม่เป็นทางการ
เพราะว่าถ่ายแบบเรียวมากเลยครับตอนนี้ใช่
เรียว ก็คือหลายๆคนอาจจะรู้จักคนคนนี้แล้ว เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวเองให้ทุกคนได้รู้จักอีกรอบหนึ่ง
สวัสดีครับฟอสกิตชัยครับผมหรือชื่อเดิมนะครับผมฟอสสิทธิชัยนั่นเองครับ
ฟอสกิต
กฤตชัยครับผม
กฤตชัย
กิตชัยครับ
ทำไมถึงไปไปเปลี่ยนชื่อล่ะ
เอ่อพอดีชื่อเดิมนะครับสอเสือนี่มันกาลากินีของคนเกิดวันจันทร์ครับแล้วก็สละ
อืม
สิทธิชัยสร้างใสแม่นบ่ครับหลายแห่งครับสอเสือ
อืม อืม
แล้วก็สละกับหลายแห่งครับทั้งหัวแม่นครับผมก็เลยได้ไปเอ่อรู้จักศาสตร์หลายศาสตร์มากเลยครับผมเอามารวมกันแล้วก็ได้ไปขอพรกับผมจะบอกว่าหลวงปู่ท่านนี้แบบดังมาก
อืม หลวงปู่อะไร
หลวงปู่ศิลาครับพี่ออนรู้จักไหมครับ
รู้จักสิ
ดังมากครับตอนนี้แบบคือแบบ
ดัง ดังมากก็คือว่าทุกวันเนี่ยอ่าเอฟเอ่อหลายคนน่ะไปกราบขอพรหลวงปู่ศิลาแบบว่า
ใช่ครับผม
ไปตั้งแต่เช้าตรู่เลยอ่ะแบบ
แมนครับ
ค่ำวันค่ำคืนอ่ะเพราะว่าเขาจะมีเวลากำหนดช่วงเช้าเท่านั้น
แมนครับ ใช่ครับผม
เอออันนี้คือไปได้ไปกราบกับหลวงปู่ตัวจริงๆเลยไหม
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นคนเยอะป่ะ
เยอะมากครับผมซึ่งช่วงที่ผมไปนะครับ
อ่า
ท่านแบบอาการไม่ค่อยดีเนาะแบบว่าเหมือนแบบป่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืมอืม
ก็เลยเจอได้แค่ช่วงเช้านั่นเองครับผม
อืม อืมเราไปขอพร
ไปขอพรไปขอชื่อ
ใครเอาชื่อให้
ก็เหมือนเราเลือกเลือกไปหลายๆชื่อแล้วก็ขอพรว่าแบบถ้าชื่อไหนเป็นชื่อเราขอให้แบบการไปเปลี่ยนชื่อครั้งแรกเนี่ยมัน
อ่า อ่า
ไม่ซ้ำใครเลย
อ่า
ใช่ครับ
คือหมายความไปขอพรใครเป็นคนเลือกชื่อ
เอ่อเหมือนก็เหมือนแบบว่าจะบอกว่ายังไงดีครับเราเราเป็นคนเลือกมาสามชื่อแต่เราชอบชื่อไหนที่สุดเขาก็เลือกมาชื่อหนึ่งครับ
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็บอกบอกกับ
อ๋อเข้าใจละ
หลวงใช่ครับขอพรกับหลวงปู่ว่า
อ่าแล้วขอพูดแล้ว
แมนก็ชื่อใดแบบว่าเป็นขอสิเป็นของเฮาแล้วก็แบบเขากับเฮาอีหลีแล้วก็ดีกับเฮา
อ่า
ก็ขอให้เป็นการเปลี่ยนชื่อเทื่อเดียวให้แล้วเลย
อ่าพี่ขอดูโทรศัพท์หน่อยเลยเปล่าจะดูเวลาไม่มีอะไรอ๋อจะได้กำหนดถูกโอเคก็อันนี้คือเป็นที่มาที่ไปของชื่อ
อ๋อ การเปลี่ยนชื่อครับผม
อ่าแล้วล่าสุดเลยสองวันเองเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือเราได้อ่ายกเขาว่าฉีกสัญญาฉีกสัญญาไหมเขาเรียกว่าอะไรดี
จริงๆไม่ไม่ใช่ฉีกสัญญาครับเป็นการพูดคุยหลังบ้านดีกว่า
อืม อืม อืม
เรียบร้อยครับผมกับ
ก็คือออกมาจากไหทองคำ
แมนครับ
ก่อนหน้านี้น้องฟอสก็คือเรารู้จักว่าเป็น new gen รุ่นแรก
นิวเจนรุ่นแรกครับรุ่นแรก
รุ่นแรกเลยของของเสียงอีสาน
ใช่ครับผม
เสียงอีสานแล้วต่อมาก็จบฤดูกาลก็มาอยู่ที่ระเบียบวาทศิลป์แล้วก็มาอยู่ที่ไหทองคำแล้วก็ได้ยกเลิกสัญญาหรือว่าสิ้นอ่าโย
ระเบียบวาทศิลป์ครับ ไหทองคำ เอ่อสิ้นสุดสัญญา
เพื่อที่จะตามหาความฝันให้กับตัวเอง
ใช่ครับ
แล้ว ก็เมื่อวานนี้สื่อหลายช่องก็สัมภาษณ์แล้วเนาะ
ใช่ครับผม
แล้วตกลงน้องฟอสอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์ใช่ไหมครับ
เอ่อตอบได้ใช่ไหมครับ
<laughs> อันนี้ถามตรงไปใช่ไหม
<laughs> ตรงไปตรงไป
ถามตรงไป
ตอบได้ใช่ไหมครับพี่ออส
ยังอย่าพึ่งเดี๋ยวขอขอรวบรวมคำถามก่อนนะรวบรวมคำถามก่อนนะ
เอาเอาเหรอครับ
เฮ้ยจะถามจะถามจะจะจะถามยังไงไม่ให้เกิดดราม่าดีอะ
รวบรวมคำตอบ เออ
ตอนนี้น้องฟอส เป็นพระเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์ใช่ไหมครับเอ้ยไม่ใช่
เออผมว่า <laughs> น่าจะยากอยู่นะ
คือหลายๆคนน่ะก็คือน้องฟอสนี่ก็คือเป็นลูกของเฮียหน่อยลูกชายเฮียหน่อยลูกรักของเฮียหน่อยเลยแหละนะตั้งแต่ที่ติดตามมาก็คือจะไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงหลายๆคนคิดว่าน้องฟอสออกจากเสียงอีสานแล้วมาอยู่อีสานนครศรี
ครับผม อ่า
แต่ไปอยู่ที่ระเบียบเฮ้ย
อ่า
ลูกชายเฮียหน่อยทำไมอยู่ระเบียบวะอะไรอย่างเงี้ยณตอนนั้นคือจุดอะไรที่เราตัดสินใจไปอยู่ระเบียบวาทศิลป์ไม่อยู่ไม่อยู่อีสานนครศรีกับพ่อ
ครับ อืม อ๋อจริงๆก็คือพ่อยังอยู่เบื้องหลังเหมือนเดิมครับยังอยู่เบื้องเบื้องหลังเหมือนเดิมแล้วก็แนะนำว่าแบบ
อืมอืม
เอ่อให้แบบเราไปหาประสบการณ์ไปถือว่าเป็นการไปเรียนรู้เหมือนไปเรียนแบบ
ให้เราไปหาประสบการณ์ก่อน
ใช่ครับไปหาประสบการณ์ก่อนแล้วก็แบบจะกลับมาตอนไหนก็ ค่อยว่ากันอะไรเงี้ยครับ
อืมจึงขอไปอยู่ ระเบียบวาทศิลป์
ระเบียบวาทศิลป์ครับ
แล้วได้รับภาระอันใหญ่ตึ้งเลยใหญ่ตึ้งไหม
ตึ้งเลย
คือตอนแรกพี่ก็จะมองว่า พอพี่รู้ว่าฟอสไประเบียบวาทศิลป์นะ
ครับ
สิ่งแรกที่พี่ต้องดูฟอสคือเต้นเป็นยังไง
อ่า
แต่ได้ซ้อมเต้นน้อยเพราะว่าเราได้รับภาระใหญ่ตึ้งคือได้เป็นพระเอก
ครับผม
พระเอกหลักเลยไหมถือว่าหลักไหม
ก็ถือว่าหลักครับตอนนั้น
เออตอนนั้นความกดดัน
ภายต้องรำให้ได้ภายในสิบห้าวันสิบห้าวันครับ
อะไรคือ อะไรคือเราคิดว่าอะไรคือจุดที่แข็งของเราที่ทำให้พ่อเอพ่อเปียเลือกเราเป็นพระเอกหลัก ที่เราคิด
อืม อาจจะ อาจจะแบบ
หน้าตา ซุ้มเสียง
อาจจะเสียงครับผมที่แบบอาจจะแบบไม่ค่อยเหมือนใครแบบเป็นเป็นเอกลักษณ์อะไรแบบนี้ครับแล้วก็มักเว้าอีสานแล้วก็แบบภาษาอุบลค่อนข้างที่จะชัดเจนครับ
อืมอืม อืมเพราะว่าอุบลขอนแก่นก็
คล้ายกัน
คล้ายกันลำ
คล้ายกัน
คือเราลำทำนองขอนแก่น
ใช่ครับผมก็คือเอาง่ายๆก็คือคนอุบลมาลำขอนแก่นกะกะบ่ได้เกินความสามารถ
อืม
ครับ
ผลตอบผลตอบรับจาก เอฟ ซี หน้าห้านที่เราได้ลำเรื่องเป็นยังไงบ้าง
ดีมากครับผลตอบรับก็ถือว่าดีมากเลยครับผมสำหรับปีแรกสำหรับครั้งแรกในชีวิตของผมเนาะที่แบบว่าได้แบบ
อืม อืมอืม
หลักๆอะไรเงี้ยครับได้แบืบจริงๆจังๆอะไรเงี้ยครับ
อ ม อื มก็นั่นคือเป็นจุดเริ่มต้นในการ
เป็นจุดเริ่มต้นครับ
ของการรำทำนองขอนแก่นแล้วก็ได้มาอยู่ในการออกอะไรเนี่ยเราจะไม่พูดถึงเดี๋ยวมันจะยาวเนาะแล้วเราก็มาเป็นศิลปินเดี่ยวกับไหทองคำ
แม่นครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
อะไรคือการตัดสินใจที่เราอยากจะไปอยู่ไหทองคำในการเป็นศิลปินเดี่ยว
จริงๆผมมองว่าผม ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนมาหาประสบการณ์ในอีกรูปแบบหนึ่งครับผมมาพัฒนาตัวเองมาฝึกฝนตัวเองในอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม อืม
ว่ามันสิแม่นเจ้าของบ่จั่งซี้นะครับ
อืม
เราก็เราก็ไม่รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับพี่ออส
อืมอืม
เราก็ต้องหาจนเจอครับ
อายุยังน้อยอยู่ยังหาอยู่
แม่นครับผมยัง
หาเจอหรือยังตอนนี้หาเจอยัง
เอ่อก็น่าจะเจอแล้วครับน่าจะเจอแล้ว <laughs> เจอหนทางที่แบบว่าตัวเองจะแบบตั้งหลักปักฐานแบบไปกับ
เจออะไรเจออะไร ตามที่อ่าพ่อเขาเรียกว่าพ่อเลยนะพ่อประจักษ์
พ่อประจักษ์ชัยครับอาจารย์พ่อ
เออตามที่พ่อ ที่ที่ลงคลิปไปตอนที่ลำลาบอกว่าฟอสเหมาะสำหรับหมอลำ
หมอลำเว่ของเขาแล้วทางเขาแล้วจั่งซี้ครับ
อืมก็เลยเปิดโอกาสให้ฟอส
ก็ เปิดโอกาสให้ผม อาจารย์อาจารย์พ่อประจักษ์ชัยก็เลยเปิดโอกาสให้ผมได้กลับมา
สู่เส้นทางหมอลำ
สู่เส้นทางหมอลำอีกเหมือนเดิม
แต่ คำถามหลายๆคนอยากจะถามว่าฟอสจะไปอยู่วงไหนอะไรยังไงฟอสมีการวางแผนแบบไหนอะไรยังไง
ซึ่งหลักๆเลยคือผมวางแผนอันดับแรกเลยคือผมจะไปเรียนรำครับ เรียนรำเรียนฟ้อน
อื
แบบ
ม
ให้แบบรู้จริงเข้าถึงจริงๆ แล้วก็แบบว่าให้ให้แบบให้มันแน่นขึ้นกว่าเดิมครับ
อืม ก็คือไปเรียนให้มันแน่นก่อน
เห็นมันแน่นก่อนครับ
ทำไมถึงอยากจะไปเรียนทั้งๆที่เราเคยผ่านเวทีมาตั้งสองสามเวทีแล้ว
เอ่อจริง ๆ มันด้วยระยะเวลาที่ทั้งอันนั้นมันเป็นการประสบการณ์จริงครับแบบเรียนไปนำเฮ็ดงานไปพร้อมครับ
อืม อืม
เราก็จะได้ในระดับหนึ่งใช่ไหมครับแต่อันนี้เราไปเอาแบบให้มันแบบแน่นขึ้นครับพี่ออด
อืม อื
ให้มันแบบว่าฮู้อีหลี
ม ก็คือเปรียบง่ายๆคือว่าการเรียนไม่ไม่มีสิ้นสุด
ไม่มีสิ้นสุดครับเราต้อง
เหมือนกับเฮียเฮียหน่อย
ครับ
ตอนที่อยู่เสียงอีสานพี่จำได้เลยว่าเฮียต้องไปโรงเรียนกันเป็นผู้บริหารโรงเรียนนู้นคอร์สนู้นคนนี้คอร์สนั้นโรงเรียนทุกๆอย่างก็ได้ตัวอย่างมาจากพ่อ
แม่นครับ แม่นครับ พ่อครับผม
อืมมันมี
ซึ่งพ่อพาคิดแบบนี้ครับ เราก็จะไม่มีการแบบไม่มีสิ้นสุดครับ พัฒนาตัวเองอยู่ตลอด
อ่า
<laughs>
จากวันนั้นจนถึงวันนี้เราเพิ่งรู้จักพ่อได้แค่ประมาณสามปีเนาะ
สามปีครับ
รู้สึกไงบ้างนินทายพ่อเป็นไงบ้างนะ
โอ้ผมจะบอกว่าคือชีวิตนี่บ่มีอิหยังโชคดีกับส่ำส่ำกับการแบบว่ามาเจอผู้ใหญ่
อืม
ที่เอ่อให้โอกาสเรา
อืม
เด็กน้อยบ้านนาผู้หนึ่งไหมครับพี่ออด
อืมอืมอืม
อยู่อะเป็นคนอุบลครับ
เป็นเป็นคนอุบล
อยู่อำเภอบุณฑริกห่างไกลจากตัวเมืองร้อยกิโลครับ ติดกับประเทศลาว
เรียนจบเรียนจบกันไหนอู้อำเภออะไรนะ
อำเภอบุณฑริกครับ
โอ้โห โคตรไกลอ่ะ
<laughs> ใช่ครับ
เออ เรียนจบเรียนจบอะไร
ปริญญาตรีครับผม
มหาลัย
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีครับ
คณะ
คณะสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตครับ
คณะอะไรนะ
สาธารณสุขศาสตร์ครับ
เด็กเด็กสาสาธารณสุขมาเป็นหมอลำ โอ
<laughs> ใช่ครับแต่แต่ผมเคยเป็นน้องล่า
้
ของคณะครับที่เข้าไปประกวดเอ่อระดับมหาลัย
เออ อื
ใช่ครับ
มอ่ะ
ก็เลย
พูดถึงพ่อต่อพ่อพ่อ
อ่า ก็ตั้งแต่วันนั้นก็ อบอุ่นคือเก่าครับจนหอดซูมือนี่แล้วก็ไม่เคยห่างหายจากการติดต่อกันเลยนะครับทุกคนผมยังไปมาหาสู่กับพ่อตลอดแล้วก็เป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง
อืม ทุกทุก ที่ที่ฟอสอยู่พ่อจะอยู่เบื้องหลังตลอด
เบื้องหลังตลอดครับผม
ไม่ใช่บอกว่า ไม่ไม่ใช่คนอาจจะคิดมุมว่าพอพอพอแบบอกหักจากที่นู่นปุ๊บก็กลับมาหาพ่อ
อ่ะ
อกหักจากที่นู่นก็กลับมาหาพ่อไม่ใช่พ่ออยู่ตลอด
ใช่ครับไม่ใช่ครับ แมนครับ
อ่าเส้นทางชีวิตหมอลำนะ
อยู่ตลอด <chuckles> แมนครับ
ในใจของฟอสตอนนี้คืออยากเรียนอยากรู้ ให้ได้มากที่สุดเท่าเท่าที่จำได้
ที่สุด เท่าที่จะทำได้ครับ
ตอนนี้พูดได้เลยว่าไม่มีสังกัด
ใช่ครับไม่มีสังกัด
ไม่มีสังกัด
ไม่มีสังกัดครับ
ไม่มีสังกัดเลย
ไม่มีสังกัดเลย
แล้วสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่เหรอ
<chuckles> ผมเอาเอาพี่ออส
อะไรเนี่ยพี่
<laughs>
ก็คือเฮียหน่อยให้โจทย์พี่นะให้ไปตามจีบพระเอกพระเอกพระเอกเนี่ยเขาให้โจทย์พี่ให้โจทย์พี่เนี่ยแล้วพี่จะเอาแล้วพี่จะบอกเขายังไงเนี่ย ทุกวันนี้พี่ที่พี่เป็นตามที่พี่จะมาจีบฟอสนะเนี่ย
ผมขอ <laughs> จริงเหรอพี่ออส
จริง
<laughs> ผมขอคิดก่อนได้ไหมครับ
เฮ้ยมันต้องคิดแล้วเหรอพ่อเธอมีวงสองแล้วนะ
<laughs>
เฮ้ยยังคิดเหรอเฮ้ย เอาให้คิดครั้งสุดท้ายคือตอนนี้ก็คือ มีสังกัดหรือไม่มีสังกัด
ยังครับผม
โอ้ยตายแล้ว
<laughs>
ไอ้ที่ถ่ายมาตั้งแต่แรกนี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยใช่ไหมไอ้ที่เปิดโบนัสให้งุ้นเนี้ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยใช่ไหม
<laughs> ไม่เกี่ยวนะครับพี่ออสไม่เกี่ยว
เอา กูพลาดแล้ว มันไม่ใช่นะฟอสพี่อุตส่าห์ทำดีกับฟอสเพื่อสิ่งนี้นะที่จะมาเปิดตัว
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อุตส่าห์จะตั้งปกว่าเปิดตัวพระเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์เรียกยอดวิว
โอ้ ผมรู้สึกผิดเลยนะครับเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ทุกคนอย่าดราม่านะอย่าดราม่าอย่าดราม่าอ่ะก็คือตอนนี้ก็คือฝึกร้องฝึกเรียนไปก่อนยังไม่มีสัง่กัดร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะอ่ะ
อย่าดราม่าอย่าดราม่า ครับ ใช ครับผม ใช่ครับ
ฝากหน่อยครับ
ครับยังไงก็ฝากทุกคนนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับผม
เออ กับสาวน้อยลำเพลินโชว์เอ้ยเอาเอาต่อต่อไม่ไม่ขัดแล้วไม่ขัดแล้วเอา
ฟอสกิตชัยครับ ฟอสกิตชัยครับผมหรือว่าฟอสสิทธิชัยนั่นเองนะครับทุกคนครับก็ฝากนามใหม่ด้วยนะครับทุกคนฟอสกิตชัยครับผมฝากเป็นกำลังใจนะครับฝากทุกคนเอ็นดูแล้วก็
เออ เออ
เอ่อช่วยสนับสนุนคือเก่านะครับผมฝากอุ้มชูเด็กหน่อยบ้านหน้าคนนี้อีกคือเก่าในเด้อครับพี่น้องครับ
อืม อ่าอย่าลืมฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับ
แล้วก็ฝากช่องฟอสกฤตชัย
อ่าอ่า
ไว้ทุก แพลตฟอร์มด้วยนะครับทุกคนครับแล้วก็
อ่า ฝากช่องดีเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กล้องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับไม่มีดราม่าไม่มีอะไรนะครับสนุกสนานกันนะครับสวัสดีครับ
อ่า <laughs> ครับ อ่า สวัสดีครับ
ต้องเดินไปก่อนอีกแล้ว
<laughs>